ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกค้า ไม่ทราบวันนี้ลูกค้าติดต่อหน่วยงานด้านไหนดีคะ
วันนี้ว่าจะมาดูรถค่ะ
อ๋อดูรถเป็นรถรุ่นไหนดีคะ
เป็น MG5 ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวลูกค้าเชิญนั่งด้านนี้ก่อนนะคะ ลูกค้าเชิญนั่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ เป็นที่ปรึกษานะคะการขายชื่อนัทนะคะเดี๋ยวนัทจะแนะนำตัวเดี๋ยวเอานามบัตรไว้ให้ลูกค้าเนาะ นะคะไม่ทราบว่าลูกค้าติดต่อเซลล์ท่านใดไว้หรือยังคะ
ไม่ค่ะ
ยังเนาะขออนุญาตสอบถามชื่อลูกค้าค่ะ
ชื่อดาวค่ะ
จ้ะเดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะ เครื่องดื่มเป็นน้ำเปล่าหรือว่ากาแฟดีคะ
ขอเป็นน้ำเปล่าแล้วกันค่ะ
สักครู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตสอบถามนะคะตอนนี้ลูกค้า ประกอบอาชีพอะไรเอ่ย
เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
ค่ะแล้วลูกค้าดูเป็น MG5 เนี่ยอยากส่งประมาณกี่งวดดีคะ
สัก 8,000 ก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวนัทจะทำเสนอราคาให้นะคะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูรถกันก่อนนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวนัทจะมาแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะของรถ MG5 นะคะด้านหน้าของเราเนี่ยก็จะมีโลโก้เป็นโครเมียมขนาดใหญ่นะคะถัดมาด้านขวามือของเรานะคะด้านนี้นะคะก็จะเป็นไฟ LED โปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ส่องสว่างในขณะกลางวันที่ลูกค้าขับรถใช้รถบนถนนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านกระจกด้านข้างกันนะคะกระจกด้านข้างนะคะก็จะมี blind spot เตือนจุดอับสายตาในขณะที่ลูกค้าถอยและลูกค้าไม่ได้เห็นนะคะก็จะมีตัวนี้จะมีเสียงเตือนให้กล้อง 360 องศาสามารถมองได้รอบทิศทางของรถคันนี้นะคะส่วนล้อแม็กนะคะล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ 17 นะคะขอบ 17 เป็นล้อแม็กรมดำนะคะตรงนี้ก็ มีความสะดวกสบายให้ลูกค้านะคะ ตรงนี้ลูกค้าดูมาด้านนี้เลยค่ะลูกค้าดูเป็นภายในนะคะแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะแนะนำก่อนว่ากุญแจของเราเป็นแบบ smart keyless นะคะลูกค้าอยู่ในระยะ 1.5 เมตรก็คือสามารถเปิดประตูได้นะคะในกันนะคะ ลูกค้าเชิญเลยค่ะ ส่วนภายในนะคะพวงมาลัยของเราเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction นะคะส่วนด้านปุ่มด้านซ้ายมือนะคะจะควบคุมที่หน้าจอนะคะหน้าจอของเราจะมีขนาด 10 นิ้วนะคะส่วนปุ่มด้านขวามือของเราจะควบคุมอยู่ที่ หน้าปัดเรือนไมล์ของเรานะคะมาพร้อม push start push start ของเราเนี่ยจะมีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยลูกค้าเบาะก็จะเป็นเบาะหนังปรับได้6ทิศทางนะคะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเบาะได้6ทิศทางเลยทีเดียวส่วนด้านขวามือด้านประตูของเราเนี่ยก็จะเป็นเปิดล็อกปิดล็อกอะไรอย่างนี้ปกติพื้นฐานกระจกได้เปิดด้านฝั่งนู้นได้นะคะแล้วก็ตัวล็อกกระจกนะคะ ลูกค้าสามารถวัดเช็คลมยางด้านข้างลูกค้านะคะดูตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะจะมีตัวจะมีเลขให้ลูกค้าลูกค้าสามารถเช็ควัดลมยางได้นะคะ ภายในของด้านห้องผู้โดยสารนะคะห้องผู้โดยสารตรงนี้เราก็จะมีจุดล็อกเข็มขัดนิรภัยนะคะ3ตำแหน่งนะคะแล้วก็จะมีคาร์ซีทให้ด้วยนะคะส่วนด้านหลังของเราจะมีแอร์นะคะ แล้วก็USB นะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าด้วยนะคะโอเค จะมาเริ่มดันจุดท้ายรถของเรานะคะก็จะมีกล้องมองหลังให้ลูกค้านะคะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์3ตำแหน่งนะคะในขณะที่ลูกค้าถอยมีความสะดวกสบายในขณะที่ลูกค้าถอยหลังเนาะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของ ข้างหลังกันเนาะ ภายในของเราก็จะมีขนาดกว้างขวางแล้วก็เก็บสัมภาระได้เยอะนะคะส่วนที่สำคัญของเราเลยตรงนี้ค่ะลูกค้า ก็เราจะมีที่ปะลมยางนะคะก็คือสามารถถ้าลูกค้าเกิดอุบัติเหตุยางแตกนะคะก็สามารถปะลมยางนะแล้วก็จะพาลูกค้าไปถึงที่ปลอดภัยได้นะคะส่วนเบาะนะคะส่วนภายในของเบาะเราเนี่ยสามารถพับได้ 100% ลูกค้าสมมติว่าลูกค้ามีสัมภาระเยอะนิดหน่อยเราก็สามารถพับได้ 100% นะคะโอเค ส่วนภายในนะคะเดี๋ยวก็ จะพับเบาะให้ดูนะคะว่าพับได้แบบไหน เนี่ยค่ะลูกค้า ด้านนี้เลยค่ะก็จะพับได้ 100% นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวนัทจะมาแนะนำภายในนะคะด้านห้องผู้โดยสารนะคะเดี๋ยวเชิญลูกค้านั่งเลยค่ะ ลูกค้าเลยค่ะเดี๋ยวนัทจะขออนุญาตไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มัน ค่ะภายในนะคะภายในของเราก็จะมีแอร์แบ็กอยู่ที่6จุดนะคะจุดที่1คือคู่หน้านะคะจุดที่2ก็คือจะเป็นเบาะที่เรานั่งคู่หน้าจุดที่3ก็จะเป็นเสา A เสา B นะคะ ส่วนเราก็จะมีส่วนอำนวยความสะดวกก็จะมีเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะจะมีสาย USB ให้นะคะแล้วก็มีระบบ iSmart iSmart เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อได้3ที่เลยนะคะก็จะมีเครื่องที่1ก็คือจะเป็นโทรศัพท์2ก็จะเป็นเสียงเราส่วนที่3ก็จะเชื่อมต่อที่หน้าจอได้เลยนะ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเกียร์ ออโต้แต่ถ้าลูกค้าอยากจะเร่ง speed เป็น manual เนี่ยลูกค้าสามารถ ผลักมาด้านข้างได้นะคะแล้วก็จะมีความจะเร่งให้ได้ด้วยตรงนี้นะ โอเค แล้วก็ สลูปนะคะ ถ้าลูกค้าแบบอยากระบายกลิ่นอับ อันนี้ข้อดีก็คืออยากระบายกลิ่นอับของรถ ก็คือสามารถเปิดสลูปได้ ลูกค้าก็จะเปิดใช้เปิดม่านแล้วก็กดปุ่มด้านข้างตรงนี้นะคะ สลูปลูกค้าก็จะเปิดขึ้น โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้วิธีการเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ลูกค้าสังเกตโลโก้ MG นะคะ จุดศูนย์กลางของเขานะคะ จะตรงกับที่เปิดนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถผลักไปด้านขวาแล้วก็เปิดได้เลยนะคะ ลูกค้าเวลาลูกค้าจะเปิดก็จับตรงฉนวนกันความร้อนตรงนี้นะคะ รถของเราก็จะเป็นระบบเกียร์ CVT นะคะ ก็คือตรงนี้ก็จะ มีทั้งระบบ ABS EBD นะคะรองรับด้วยนะคะของเราแล้วลูกค้าก็สามารถเติมน้ำมัน E85 เพราะของเรารองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค แล้วเวลาลูกค้าปิดนะคะ ลูกค้าจับตรงกันฉนวนความร้อนนะคะ แล้วก็วางด้านนี้เลย ลูกค้าปรับมาแค่ระดับหน้าอกแล้วลูกค้าก็ทิ้งตัวลงไปนะคะ แค่นี้เองนะคะ ไม่ทราบวันนี้คุณดาวสะดวก test drive ไหมคะ
ได้ค่ะ
ยินดีค่ะ เดี๋ยวเราไป test drive กันนะคะ
ค่ะ